สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะพี่น้องเกษตรกร พี่น้องเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้กลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ ได้น้องลา มาจับลูบเคียงงัวให้เช่นเคยครับ นี่เด้อครับเด้อได้น้องลามาจับลูบเคียงงัวให้เช่นเคย กะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม กด Subscribe ให้นะเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องอยากได้วัวงามวัวถือกวัวดีไปเลี้ยงกะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ เพราะว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศ ผู้บ่าวผู้สาวโรงงานเนาะครับเนาะ รับชมกันกับขอบพระคุณเป็นอย่างหลายครับเอ้ามื้อนี้เขาเรื่องเขาเล่าครับ พาพี่พาน้องมาดูวัวสาวอุ้ย เบิง ยิ่งเบิงยิ่งงามครับสำหรับน้องแลมโบ้นี่ น้องแลมโบ้แดงเข้มแดงบักขามครับ แดงเม็ดบักขาม อุ้ยขนาดแดดบดเด้อนี่น้องล่ะ ถ้าแดดมานี่คักปานใด คุณเชื่องบ่ครับน้องล่ะ น้องแลมโบ้ทายาทอย่างนี้ทายาท CY096 น้องแลมโบ้ทายาท CY ทายาท CY096 ไว้ใกล้ผสมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาวัวงามๆราคาหนาลงทุนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าราคาใดฮู้บ่พี่น้อง ราคา 57,000 บาทพี่น้องเบิ่งเดียว57,000 บาทพี่น้อง อีสานส่งให้ฟรีพร้อมครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ เด้อ โทรหาผมครับเบอร์โทร 0622680039 ครับ 57,000 บาทอีสานส่งให้ฟรี เบอร์โทร 0622680039 ครับ เบอร์โทร 0622680039 ครับ พิกัดชมวัว บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับเด้อ พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ คุณสมบัติของวัวตัวนี้ครับ สีแดงเข้มแดงเม็ดบักขามเนาะครับเนาะเนื้อหนังมาเต็มเป็นวัวลึกนี่แหละพี่น้องลึก วัวลึก ลำโตยาว ลำโตยาวแข้งขาดี บันนี้ ต่างข้อหลายบ่น้องหลาเนื้อหนังดีบ่ครับ ตอนนี้
ตอบให้มันเต็มเลย
คือขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อขาดหญ้าขาดน้ำเลี้ยงสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีหญ้าหลายมีอาหารการกินดี มาเอาน้องแลมโบ้ไปเลี้ยงนี่ถือว่า รับรองเป็นโตใหม่เลยครับ จากที่ ผอมสำนีเนาะครับเนาะกสิกลายเป็นงัวเกรดประกวดพุ่นละครับ ผม ความสูงของน้องก็เกือบ150น้องหลาเนาะ สูสี150ครับพี่น้อง ใหญ่ ยาว หนังดี นิสัยคุ้นเชื่อง มันนี่ เครื่องโบดบอ เครื่องโบดเครื่องโบดเครื่องดำนะครับเด้อนี่ นี่ โบดดีดำดี นมดีสีเต้าบอ อ่ะเบิ่งนมก่อน นมดีสีเต้าบเตหลังเนาะ <laughs> นี่นะครับเด้อ โอ้ย ถือว่างามเลยครับเด้องัวตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใครได้ไปก็ถือว่า คุ้มเนาะครับเนาะ แม่แลมโบ้เด้อครับเด้อทายาท CY096 สุดยอด สีสุดยอดเม็ดสีอีกหนึ่งโตเด้อพี่น้องเด้อผมบอกไว้เลยว่า เม็ดสีแดงเข้มแดงดีแดงเดือดเลยล่ะครับ นิสัยคุ้นเชื่องเนาะน้องหลานเนาะ ถือไม่เกากะสะกดอยู่แม่นบ่ครับ นิสัยเป็นจังได
คุ้นเชื่อง
คุ้นเชื่องเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็อยากฟังจาก ผู้อยู่ใกล้ๆนะ <laughs> เอาเนาะครับเนาะ หันมาลูกจักหน่อยพ่อถ่ายรูปไว้ถ่า เอ้ย ยอดนะครับ น้องแลมโบ้นะครับเด้อเอาทบทวนกันอีกเทื่อนึงครับ57,000 บาทอีสานส่งให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทร 0622680039 ครับ 57,000 บาทอีสานส่งให้ฟรีพี่น้องท่านใดสนอกสนใจ โทรเลยเด้อครับเด้อเบอร์โทร 0622680039 นะครับเนาะ มักกะโทรครับเบอร์นี้ 57,000 บาทครับ ถือว่าราคานี่ก็เป็นราคาที่น่าซื้อ น่าซื้อน่าเลี้ยงเนาะครับเนาะราคางัวช่วงนี้ถือว่า แต่ก่อนผมก็ซื้อแสนกว่าพุ่นแล้วพี่น้องนี่ ถ้าบ่ว่ามันเป็นตอนนี้แม่นบ่น้องลา แสนกว่าบ่หลุดซ้ำเนาะ
บ่หลุดแสน
<laughs> บ่หลุด140,000 150,000มีให้เห็นครับรุ่นนี้ อู้ ถือว่าสุดยอดงัว งามอีกหนึ่งโตเลยครับขาดเต้นน้ำเลี้ยงครับไผมีไหนไผมีหญ้าหลายมีอาหารหลายมาเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ มาถามหาร้านกุ้งเจริญทรัพย์ครับเพิ่นกะฮู้กันเบิดอยู่ดอกครับ อยากให้พี่น้องได้วัวงามๆราคาดีไปเลี้ยงกะมาเด้อครับเด้อ ก็ฝากช่องน้ำนะครับช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ ช่องทางเพจกับกุ้งเจริญทรัพย์ด้วยครับเด้อ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจทุกๆช่องทุกช่องทางเนาะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณสำหรับพี่น้องที่ เขามารับชมบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศในประเทศเนาะครับเนาะ พี่น้องที่ บ่าวโรงงานสาวโรงงาน ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ผมฮะ
ฮ้อน
ฮ้อนแล้วบ่
งัวฮ้อน
งัวฮ้อน โอ้น้องลาว่างัวฮ้อนแล้วมื้อนี้ผมกับน้องลาก็สิขอลาจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ